สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้ก็นี่ครับผม บรรยากาศสวยๆ เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเมนูพิเศษสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง เป็นเมนูที่ว่า ลองเฮ็ดลวกจิ้มปลาข่อครับพี่น้อง ลองเฮ็ดลวกจิ้มปลาข่อลองเบิ่งเลยครับผม กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้อง ฝนก็มาหน่อยหนึ่งแล้วก็แห้งคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ตะกร้าก็ต้องเปิดน้ำใส่ตลอดอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูกันครับพี่น้อง พี่น้องใส่เกลือจักหน่อย มื้อนี้สิลวกจิ้มสู่พี่น้องกิน ตามด้วยนะครับผม ตะไคร้ใบบักกูด หอม ปลาข่อที่เฮาได้มานะครับพี่น้อง แล้วก็ข่าลงไปเลยนี่ ปิดฝาไว้ครับ เดี๋ยวมันน้ำเดือด เดี๋ยวผมจั่งสิลวกปลาครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวระหว่างอันนี้เฮามาเฮ็ดน้ำจิ้มถ่าครับพี่น้อง น้ำจิ้มแบบสูตรง่ายๆ เลย นี่ครับผม มีกระเทียม น้ำตาล แล้วก็ผงนัว แล้วก็พริกครับผม พริกหั่น ผมสิใส่เป็นเต้าเจี้ยวครับพี่น้อง ใส่เต้าเจี้ยวเลย ใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับมื้อนี้ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมันสิเข้มครับพี่น้อง อ่ะ เฮาก็ นี่ครับผม โอ้ย เครื่องหลายเป็นหลาย กระเทียมกับพริกครับพี่น้อง ปลาเฮาบ่หลายเด้ ปลาตัวหนึ่งมันสิบ่หลาย ครับผม เอาแบบขุยเลย ไปซิมก่อน สุดยอดครับ นี่ครับผม หาตามจิ้ม เดือดแล้วพี่น้อง ลวกเด้อบัดนี่ ลวกลวกลวก ล้างอย่างดีเลยได้ครับพี่น้องปลาเนี่ย ผมล้างแบบ เกลือ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เนื้อขาวเด้งๆเลย นี่ครับผมลวกจิ้มปลาค่อ ใส่สมุนไพรนำเด้อพี่น้อง ส่วนหัวก้างมันผมเฮ็ดน้ำซุปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวไปซิมกันครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาช่อนหรือว่าปลาค่อเฮาครับ นี่ ลวกจิ้ม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ สุดยอดแล้ว น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวลวกจิ้มครับ มาพี่น้องบัดนี้ ลวกจิ้มเฮา จุเลย ในการครับ นี่ครับน้ำซุปเฮา สุดยอด ซดกะแซ่บครับ จุไป หัวมันครับพี่น้อง ต้มซุปเลย ผักครับแตง แมงหลายครับ จุไป เป็นแบบลวกจิ้มกับแกล้มเลยครับพี่น้องมื้อนี้ มันก็คล้ายๆเนื้อปลากระพงครับ สุดยอดพี่น้อง เอา จัดไปเต็มๆ เฮาบ่ใส่ตะเกียบนะครับ เฮาใส่มือหยุมใส่กันเลย <laughs> จั่งสะใจ อย่ารอบ่พี่น้องเนี่ย พี่น้องแซ่บๆไปนำกัน ปลาธรรมชาติเฮาเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับพี่น้อง หัวกับพวกก้างกระดูกมันเฮามาต้มซุปพี่น้องเนี่ย ต้มส้ม ไป แมงวันก็หลาย <laughs> โอ้ คักอีหลีพี่น้อง นี่พี่น้อง สะใจเลยบัด <laughs> เกลี้ยงครับ ยังแต่น้ำจิ้มนี่ล่ะ นี่ก็ก้างมัน โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ กะจัดลวกจิ้มปลาช่อน หรือว่าลวกจิ้มปลาข่อครับพี่น้อง นี่ครับผม สูตรลูกทุ่ง กินกับน้ำเย็นๆ ครับพี่น้อง สุดยอดเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จั่งบ่พลาดคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ